นึกไอเดียมาฝาก
5,500เออ
เอาไอเดียมาฝากแล้วกันนะครับ
5,500เป็น
เอาไอเดียมาฝากท่านผู้ชม
เออ
ที่อยู่ทางบ้านแล้วกัน
แม่น2,500 2,500
โอ้ยราคานี้
เออ2,500โอ้โห
แล้วหนา 3 นิ้วขึ้น
เออ นี่
ไอเดียอย่างนี้ เอาเกษตรมีโต๊ะผู้กองมีโต๊ะเอาไอเดียมาฝากคือ
อืม
ทำเป็นที่อะไรนะผู้กอง
ล้างจานก็ได้
ทำเป็นชิงล้างจาน
<laughs>
เนาะเอา
เออ
ไออ่างล้างจานนะครับตรงนี้
นี่ จะมาวาง
วางปุ๊กเข้าไป
อืม
ทำดีๆเขาเรียกว่าเซาะดีๆแล้วก็
ใช่ บอกเราได้เลยแล้วเดี๋ยวเราซ้อให้ครับเดี๋ยวเรามีค่ามีช่างเลยเอาคิดค่าช่างหน่อยเดียว
โอ้โหนะครับ
วัดขนาดวัดขนาดเอง
วัดขนาดนะผู้กองความเท่าไหร่ครับความยาว
เออวัด ขนาดมา
น่าจะ160ได้ไหม
เนี่ยเนาะ
เอาไอเดียมาฝากครับมันมีอยู่ 3-4 ชิ้นงานครับที่ว่าเป็นลักษณะแบบนี้
103 130ครับ
130กำลังพอดีครับ
อืมนี่อีกชิ้นหนึ่งนะ
โอ้โหท่านไหนฝากนะครับผม
กำลังสวยเลยเนี่ยธรรมชาติมันสร้างสรรค์มา
ธรรมชาตินะครับธรรมชาติเขาสร้างสรรค์รังสรรค์ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาครับ
เดี๋ยวมาดูแว่นในเมื่อกี้
เนี่ยครับ
แว่นใน
มีหลายแผ่นนะครับ ไม้ท่อนเดียวกันหมดเลย
ใช่ เราหั่นแว่น
ยาว150
ใช่ครับ 130 130
นะครับผมหนา3 นิ้วบวก โอ้โห
130
แนะนำไอเดียจริงสวยสวยสวย
อืม
นี่ครับเป็น เขาเรียกว่าคล้ายๆแว่นเนาะ
ใช่
แว่นไม้จามจุรีนะครับผม
ใช้
เอาที่ล้างจานมาล้างปุ๊กแล้วก็ขัดให้สวยๆนะครับผม
ใช่
สัตว์ลงแลกเกอร์ดีๆกันน้ำเลยนะครับ
ใช่
พอเวลาเราล้างจานถือว่าเป็นที่อ่างล้างหน้าเลยครับผมเป็นทำเป็นโต๊ะอ่างล้างหน้าให้ลูกค้าเวลาร้าน อาหารดีๆเนาะที่ว่ารีสอร์ทหรืออะไรตามโรงแรมนะครับผม
เลยใหญ่
เอางานไม้ครับเอาไปทำ
อืม
มันจะเป็นจุดตลาดของเรานะครับเนี่ยถือว่าฝากไอเดียนะครับให้กับ
ทำแล้ว บอกมาเดี๋ยวเราเจาะให้
โอ้โหถ้าขัด นะผู้กองเนาะ
ใช่
ขัดทำสีถึงโจ๊ะเลย เราเนี่ยเอาไปใช้เป็นงานไม้เป็นงานไม้จริงๆเลย
ใช่
จะได้คุณภาพครับ ดึงดูดลูกค้า
อืม
ฝากครับผม
เป็นงานไอเดียเนาะ
เป็นงานไอเดียครับ
อืม
ไม่แพงครับ
อืม
เอาเปิดไว้ 2,500
ใช่แว่น2,500เองครับ
มาเหมาหมดก็ได้เนี่ยโรงแรมมีกี่ห้อง
เออ เออ
เนี่ยครับผม
แว่น2,500
โอ้โหโจ๊ะเลยเนี่ย ไม่ต้องโรงแรมก็ได้เอาตามร้านเนาะร้านธรรมดาคาเฟ่ครับ
ใช่ อืม
เอาไปทำ เอาไปวางไอเดียกันเอาครับ
แว่นแห้งหมดแล้วพร้อมใช้
ถ้าให้ทางเราขัดให้ทำสีให้ได้แล้วก็ขนาดอ่างเท่าไหร่
เราก็คิดเพิ่มหน่อย เนี่ยวัดมา
เจาะ เพราะว่าพวกนี้มันธรรมชาติอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
สวยงามนะครับฝากติดตามครับ
วัดมาเดี๋ยวเราเจาะให้
ฝากโอ้โห โจ๊ะเลยครับพ่อเนาะ
ใช่
ครับสวัสดีครับ สวยสวยครับครับ